งวดสิมาก็ขอให้รวยๆเฮงๆคือเก่า เพราะว่าย่าก็ได้บนต่อ ขอให้เข้าบนล่าง ย่าสิเอาไข่มาถวายอีกจักยี่สิบแผง ให้สัญญากับปู่ย่าเจ้าภูมิเจ้าที่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้จ้า มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆ บ่ว่าแต่อันเลขน้อยน้อยใดก็แล้วแต่ก็ขอให้แตกสามน้อยเด้อจ้า ขอให้ลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนพอได้มีสตุงสตังค์ขอให้มีปัจตุปัจจัย ได้มาใส่มาสอยทางครอบครัว ให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง บ่ให้เจ็บบ่ให้จน คิดสิ่งใดให้สมพรสมหวัง เลขละเลขฮานอยมื้อนี้ย่าก็สิซูมให้เบิ่ง ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ย่าก็คือให้ไปที่ ห้าเอาไม่ใช่เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แล้วก็สิบเอ็ด ก็อย่าลืม ที่ย่าวงกลมให้ก็ แต่ว่าความฝันย่าก็ฝันเห็นไก่ ไก่ไต่หา ย่าก็เลยมามาเฮ็ดให้ห้าเก้าห้า แต่ว่าอัน เลขตัวกันตัวรองก็มีอยู่ว่า หนึ่งสามศูนย์สามเลขสามตัว ก็คือศูนย์แปดเก้าแล้วก็เจ็ด สี่สามจ้า ก็ขอให้ลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ก็ขอให้โชคให้มาเด้อจ้าก็ขอขอบพระคุณ ที่ติดตามคลิปของย่ามาตลอด ก็ขอให้โชคดีมีชัยจ้า ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกๆคนเด้อจ้า เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวบางทีมื้ออื่นย่าก็สิได้ปล่อย รัฐบาลไทยพอได้ไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้จ้าสาธุสาธุขอให้เจริญบุญเจริญธรรมให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าถึงตากันจ้าสาธุจ้า